ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับทางช่องอุดมคนรักพระนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ยังพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับรับชมนะครับ เหรียญแห่งความสวยงามและความเข้มขลังอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเทพเจ้า ที่ราบสูงแห่งวัดบ้านไร่นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเหรียญหลวงพ่อคูณโดยทั่วๆไปนะครับโดยปกติเราจะเห็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับในท่านั่งยองๆซึ่งเป็นท่านั่งเอกลักษณ์ของหลวงปู่นะครับแต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะครับของหลวงปู่นะครับ อ่าถือว่าเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ไม่กี่ไม่กี่รุ่นไม่กี่เหรียญนะครับที่หลวงปู่ท่านเมตตาให้มีการจัดสร้างนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่นรักชาตินะครับ พระราชวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ พระราชวิทยาคมก็คือเป็นราชทินนามนะครับพระราชาคณะชั้นราชนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับได้รับพระราชทานสมณศักดิ์นะครับเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวิทยาคมนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นรักชาตินะครับเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าย่อมุมหักมุมนะครับ จานอักขระมะอาอุนะครับเป็นท่านั่ง ห่มจีวรเฉวียงนะครับขัดสมาธินะครับ เต็มองค์นะครับมีความสวยงามมากนะครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักนะครับในเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ มีลักษณะ พื้นผิวออกม่วงนะครับเดิมๆนะครับ พระ ไม่ได้ผ่านการใช้มาก่อนนะครับ สวยงามนะครับรุ่นรักชาติ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่อีกหนึ่งแบบนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในวาระโอกาสบำเพ็ญบุญนะมีการเขียนข้อความว่าบำเพ็ญบุญฉลองอายุครบแปดสิบปี อายุวัฒนมงคลของหลวงปู่แปดสิบปีนะครับ ในวัน เกิดของหลวงปู่คือวันที่สี่ตุลาคมพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบหกอ่านะครับ เหรียญนี้นะครับจัดสร้างเมื่อสี่ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ บำเพ็ญบุญครบแปดสิบปีของหลวงปู่นะครับด้านหลังก็จะเป็น หลังยันดวงนะครับ ของหลวงปู่นะครับถือว่าเป็นยันประจำกายนะครับ สวยงามนะครับเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้ ดูขอบปิ้นนะครับด้านบนนะครับ ขอบข้างการตัดนะครับ เดิมๆนะครับ อ่า เป็นเหรียญแห่งความงดงามแล้วก็ทรงคุณค่า ความเข้มแข็งแล้วก็ ชื่อเป็นมงคลนะครับ ท่าน สร้างไว้นะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับคนไทยมีความรักชาตินะครับ มีความเป็นเอกราชอันเดียวกันนะครับ เดิมๆนะครับสวยงามนะครับ ปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับ มีการเช่า สนทนาราคากันก็หลักพันขึ้นนะครับ
ฉีก
ด้านหลังนะครับบำเพ็ญบุญอายุ แปดสิบปีนะครับวัดบ้านไร่ ครับก็นำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ ขอบารมีของหลวงปู่จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกๆท่านนะครับ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ครับก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ